อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับเลน่าในชุดว่ายน้ำแล้วก็ ซุปเปอร์สตาร์เลน่านะครับ อ่าส่วนเซตที่ผมเอาไปนะครับก็จะมี หมวกนินจาวาเลนไทน์นะครับผม แล้วก็กับดัก spy แล้วก็ลูกบอล อ่าสีทองในตำนาน แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศส่วนเซตนี้ก็จะเป็น อ่าหมวกเทพเจ้าลานะครับบัตร อ่าการ์ดบัตรเชิญอามอนนะ แล้วก็ ลูกบาศก์สีทองในตำนาน แล้วก็แปรงนะครับอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศเช่นเดียวกันนะ <coughs> อ่ะเซตก็จะคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับ ตัว เลน่าชุดว่ายน้ำจะมียกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งนะแต่ว่านี้คือไม่มีนะแต่เกิดเขาเขามีหลุมดำเนี่ยคือ ต้องให้เลน่าชุดว่ายน้ำนะป้องกันนะเอาละครับผมเราไปเล่นแบบ ทีมเลยนะครับ เราลองไปเล่นแบบทีมกันเลยว่า จะดีแค่ไหนจะ work แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอกันครับรอกันใจเย็น <laughs> กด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 ครับ อ่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมไปสุ่มนะก็ กดเข้าไปช่องผมแล้วกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมปิดไปที่ อืมตีซีเข้าว่า สี่พัน เพชรนั่นแหละครับผมแต่ว่าได้กำไรมาเล็กนิดหน่อยนะ ปิดไปที่ สี่พัน เพชรนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะ <laughs> รอบนี้นะครับเรามาเจอกับแม่มดจิ้งจอกนะ แล้วก็ อะไรนี่ ช่างมันนะครับอ่านไม่ออก เฮ้ย อ๋อแต่ว่านี่เขามี skill แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าก่อสร้างเลยนะ อ่าเลน่าชุดว่ายน้ำได้เดินก่อนนะ ฉะนั้นเราจะทอยสิบสองไปครับ ได้ไหม
ที่ที่จะย้าย
โอเคนะสร้างได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราจะไปตรงนี้นะ
แล้ว
สองไหมสี่ครับได้สี่ อือเอาไหม ไปไงดีอะ ป้องกันไหมเขาป้องกันตรงนี้แล้วกัน ติดตั้งกับดักสปราย ไปตรงนี้ครับ เอ่อส่วนเซตที่เข้ามานะครับผมมีตัดการ์ดหรือเปล่า โอเคนะ ตัวนี้ไม่มีตัดการ์ดนะ แต่ตัวนี้ล่ะ
ตาฉันแล้ว
โอเคนะครับ สิบสองนะ เราทอยสิบสองไปเลย
Double สิบสอง
เราจะมาตรงนี้นะครับ
ที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะ skill เราไม่ออก ทอยสองได้ไหม มึงชอบห้ากันเลยนะ ช่างมันเถอะครับ
เจ็ด
โอเคนะ เข้าทอยเจ็ดนะครับ
ตาฉันแล้ว
เราจะทอยไปที่สองได้ไหม
สาม
ซึ้งใจเลยตู
ไม่นะ
ได้ยกเว้นค่าเดินทางนะครับผม ไม่เป็นไรนะ
เมืองได้แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งกับดัก spy นะครับ ป้องกันไม่ให้เขาทอยเบิ้ลนะ เดี๋ยว ทอยตรงนี้แล้วกันนะ
Double สิบ
นี่เขามีตัดการ์ดสี่สิบนะครับ ผมลืมวางไว้ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มือแก้มือ
แล้ว
ทอยสองได้ไหม โอเคสองได้ครับ
สอง
โอเค เด้งออกนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับมาตรงนี้ครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทอยสองได้ไหม
Double
ได้สี่ไม่เป็นไรครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ ขอสาม ตรงๆ สาม
เก้า
อืม ไม่เป็นไรครับ ก็คือเราได้กลับเมืองอยู่นะ เราก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ โอเค เราจ่ายมาเบิ้ล skill ไม่มี skill ยกเว้นใช่ไหม ไม่มีนะ
ยอด
อือหือ เขายอมกู้นะครับ
เจ็ด ตาฉันแล้ว
อ่า เราจะทอยไปที่ สิบสอง นะครับ
Double สิบสอง
เมืองเราไม่แพงนะ เมืองเราไม่แพง โอเคนะ เราทอยไปสิบสอง เราก็สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า เด้งกลับเมืองไปหนึ่งทีครับ หลุมดำวางไว้ตรงนี้นะ เชิญมาครับ รอบนี้เขาไม่น่ารอดนะ ตัดการ์ดไปสิครับ รออะไร อ่า จะทอยไปที่ ที่ห้าได้ไหม ไม่เป็นไรครับ เพื่อน เราได้กลับเมืองนะ โอเค ไม่ได้กลับครับ ขอเก้าแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่มีออกเกาะ ตัวนี้อ่ะ ซูเปอร์สตาร์เลน่า ผมไม่มีออกเกาะ แต่ว่าตัวนี้ยังมีอยู่ แต่แค่เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะ เปอร์เซ็นต์มันน้อย
ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
โอเคนะครับ เราจะทอยไปที่ สิบสอง โอเค ได้สิบไม่เป็นไรครับ
ตาฉันแล้ว
ขอสองได้ไหม สองได้ครับ
สอง
มึงเตรียมตัวตายได้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ใครมาวางกับดักขวางทางตนเองอีกเนี่ย <laughs> เอา ห้ากันนะครับ
ห้า
อืมไม่ได้เลย โอเคนะเด้งนะเด้ง มันจะเด้งกลับมาตรงตรงนี้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอ้ยไม่ออกว่ะ ขอแปดได้ไหม โอเคแปดได้ครับ
Double แปด
เด้งไหมไม่เด้งครับไม่เด้ง
Double สี่
ยังไงครับยังไง เท่าไหร่ในเมืองผมห้าร้อยเหรอโอ้โหห้าร้อย
แปด
เอ้า ตายสิครับรออะไรแบบนี้เหลืออะไรอ่ะ อือหือโอ้เขา auto auto
ยอด
ห้าร้อยล้านครับเบาๆไป
สวัสดี
<laughs> อ่ะ ไหนผมขอลองเปลี่ยนเซตดูนะ จะเอาเซตไหนออกดีอะก็คือจะให้เลน่าเมืองแพงด้วยไง ขออนุญาตนะขออนุญาตเปลี่ยนก่อนแป๊บหนึ่งครับ แก้ไขแก้ไข ถ้าจะให้เลน่าเมืองแพงใช่ไหม ถ้าเกิดผมเอาบอลนี่ออก อืมมันก็ มันก็ไม่คูณไงครับมันก็ไม่คูณเมืองใช่ไหม ก็คือมันก็มีแค่นี้ไง อ่ะลองดูครับลองดูว่าจะใส่ หมีไปนะ ตุ๊กตาเนวาน่านะครับจะใส่ตุ๊กตาเนวาน่าไปอ่ะเราลองไป อีก ครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าไม่ใช่เอ้ากดผิดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเตรียมพร้อมเลยครับผมกดเลยพี่
เริ่มเกม
โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
รอบนี้นะครับเรามาเจอโหดนะตัวนี้รอบโหดนะโหดนะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เรามาเจอหมาป่าลีมัดนะครับแล้วก็
ตาฉันแล้ว
โอ้โหสายดูดด้วยนะเราไม่มีออฟป้องกันนะ
Double สิบสอง
รอบนี้เลน่าได้ทอยก่อนนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
คิดผิดแล้วเอานี่มา
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ทอยแล้ว ทอยเบิ้ลสิบได้ไหม
เก้า
มันได้อย่างนี้สิวะ สุดจัดประหลัดบอก เรามาดูครับเขามี skill ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับไหนเขามีตัดการ์ดไหมมีตัดการ์ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
Double หก
โอเคนะแต่เขาไม่มีเบิ้ลใช่ไหมเขาไม่มีเบิ้ลนะครับ
สิบเอ็ด
อ่าเขามีตัดการ์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเขาก็มียกเว้นเหมือนกันนะตอนนี้ก็มียกเว้นเหมือนกัน พูดง่ายๆคือ ไอตัวสองไอไอตัวอัน ไอตัวเลน่าชุดว่ายน้ำมันคือทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าเกิดเป็นซูเปอร์สตาร์เลน่าเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ วางเลยครับวางเลย
ตาฉันแล้ว
โอเคนะ เราจะหอยไปที่สี่นะครับ
double สี่
เราจะมาตรงนี้นะ
พื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
สองได้ไหมโอเคสองได้ครับ
สอง
เด้งป่ะเด้งอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำนะ เราขอ วางไว้ไว้ตรงตรงนี้นะนะ อ่ะวางตรงนี้แล้วกัน
มาร์คแล้ว
สองโอเคนะ
สอง
ตึ๊ก โอเคนะ <laughs> เราจะเชิญเขานะ เขายกเว้นไหม
เจ๋งอ่ะฉันแล้ว
ไม่ยกเว้นนะ เราจะวางกับดักไว้ที่ ป้องกันไว้ครับสี่สี่ เขาน่าจะทอยหกว่าแล้ว
หก
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร คือเขาดูดเราไม่ได้นะ
มาร์ค
เออยังไง โดนจับไหมครับ
แปด
โอเคนะ โดนจับนะ เมืองแพงด้วย แต่ว่า skill ยกเว้นเขาไม่ทำงานนะ ว่าเขาไม่มีเมือง เราจะทอยพี่สิบสองนะครับ โอเคนะ สิบสองได้ สร้างไปสามหลังนะ
ตาฉันแล้ว
อ่า เราจะทอยไปที่อะไร ไอ้สิบเอ็ดบ้านเราไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่บ้านเราบ้านเราสิบเอ็ด เอาไปสิบสองเช่นเดิมนะ
สิบสอง
แต่คอนเสิร์ตไม่จัดนะ ไปจัดทำไมอยู่เกาะนะ
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
โอ้ย สวยแล้วไง โอ้ นึกว่าเอาจะออก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดเปิดพิธีมอบรางวัล สิบเอ็ด
เมื่อกี้นี่กดผิดนะ ก็เลย
ตาฉันแล้ว
<laughs> ทอยสองได้ไหม
สี่
อืม ได้สี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หก
จะโดนดูดหรือเปล่า ตายยังเขียดเลยนะเนี่ย อู้โดนดูดจนด้วย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคนะของเขาไม่ดูดนะ คือ ดวงดีไปนะ สิบสองได้ไหม
สิบสอง
สิบสองได้นะ เขาไม่น่ารอดนะรอบนี้นะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคครับ บัตรเชิญปาร์ตี้ทำงานนะ skill ยกเว้นคุณไม่ทำงานแน่นอนนะ ต้องขายเมืองอย่างเดียวนะ เพราะอะไรเนี่ยเมือง
ยอดตาฉันแล้ว
ร้อยแปดสิบล้านนะ โอเคนะ ล้มละลายไปหนึ่งตัวครับ
สิบ
สร้างไปที่สามหลังครับ ไม่มีเด้งกลับเมืองนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ขอห้าได้ไหม โอเคห้าได้ครับ เราจะทอยมาตรงนี้นะ ตกตรงนี้เลย
ที่ที่จะย้าย
โอเคนะครับ ไม่ทำงานนะ ยังไง ดักจับไหม จับไหม ไม่จับครับ แต่ว่าโดนเตะแทนนะ <laughs> สวยชิบหายเลยกู
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่กลัวนะครับ <laughs> ไม่กลัว <laughs> ไปเลยครับผม อือหือ เอาทำลายเกาะเราไปนะครับ น่าจะทำเมืองลายเมืองเราอีกหรือเปล่า ทำลายไหม ทำลายไปนะครับ เลือกพื้นที่แล้ว วาง
ตาฉันแล้ว
วางสิ อ่าผมน่าจะ ปล่อยสองได้ไหม สองได้ครับ สร้างแลนด์มาร์คหรือเปล่า โอเค เราเราสร้างแลนด์มาร์คนะ วางหลุมดำไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้นะ ตรงนี้แหละครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคนะ เราคิวเราไม่ออกนะ เราจะหอยไปที่ที่หกนะ
สี่ ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะ เราจะหอยไปที่เก้าได้ไหม โอเคได้ครับ เก้าได้ เราจะมาที่ตรงนี้ครับ
กรุณาเปิดที่ที่จะย้าย
โอเคนะ skill เราออกนะ โอเคครับ เขาต้องขายเมืองครับ อือหือ skill ผมออกรัวๆเลยนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคนะครับผมสำหรับ <laughs> เลน่าในชุดว่ายน้ำนะปะทะเลน่าในชุดว่ายน้ำนะ
สวัสดีค่ะ
ก็มีแค่นี้แหละครับผม อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ เซิร์ฟเซิร์ฟไปให้เขาสักหน่อยนะ เจอสายโหดบ้างนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ เอ๊ะแต่ว่าเขามียกเว้นค่าผ่านทางไม่เป็นไรครับ เราเรามีวิ่งนะ
เริ่มเกม
โอเคนะเขาเริ่มเกมแล้วครับโอ้โหเขาก็เอาเลน่ามาเหมือนกันนะ
ว่าใครจะ เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
โอ้โห เอาเลน่าเป็นบัตรเชิญปาร์ตี้ด้วยนะครับ งานเข้าแล้ว
แล้ว
ขอสิบได้ไหม อันนี้ โอ้ เกือบแปดนะ แต่ว่านาเดียมันมีออกก่อนนะ
แล้ว
สองได้ไหม สองได้ครับ สร้างหรือเปล่า สร้างหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
ไม่สร้างครับ อ่ะ ไม่สามก็ห้าเจ็ด ได้หมดครับ โอเค ได้ห้า สร้างหรือเปล่า ไม่สร้างครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งานเข้าแล้วครับรอบนี้
สิบ
กูต้องโดนหนักแน่นอน <laughs> อ่ะ ขอดูชาติเซ็กเช็คก่อนนะ เขามีตัดการ์ดหกสิบเหมือนเดิมนะ
แลนด์มาร์ค
แต่ว่าเมืองขุดเราออกนะ
สิบ
เขามีดูดหรือเปล่าวะ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีดูดนะ สี่ได้ไหม ถ้าสี่หนึ่งเราจะตีเขาเลยนะ โอเคสี่ได้ครับ
สี่ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาตรงนี้ โอเคนะ เราออก เราออก วางลงดำไปตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปเลย สี่ว่าแล้ว ออกไหม มุดหลุมออกครับ กลับเมืองครับ เตะ
สิบ
ไม่น่ารอด
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
อื้อหือ สร้างแลนด์มาร์ครัวๆเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว เก้า
อืม มึงก็มาทำกูได้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
มึงก็แพงไหม สิบสอง เอ็ม เหรอ สี่ได้ไหมล่ะ โอเค สี่ได้ครับ
สี่
มาตรงนี้นะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ออกไหม ออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตายยังเขียดละมึงอะ มีมัด
เจ๋งอะ
เอามียกเว้นนะครับ สุดท้ายแล้วนะ ยกเว้นสุดท้ายแล้วนะ โอเคนะครับ ยกเว้นสุดท้ายแล้วนะ นี่มียกเว้นไหม ไม่มีนะ เอาซิ ทอยไปที่สองนะครับ เดี๋ยวเขามี มีเด้งด้วย มีเด้ง ไม่สร้างครับ เขาไม่สร้าง
สี่
โอเคนะ ไม่เป็นไรนะ เขาไม่มีกลับเมืองนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าปัญหาคือเรามีเมืองผุดนะ เราวิ่งไม่ได้นะ เราทอยไปที่สิบสองนะ
Double สิบ
สวยแล้วไง
ใช้การ์ดป้องกันนะ
สกิลเขาไม่ออกนะ ใช้ไปใช้ไป
ใช้การ์ดไม่นะ
ตัดขาดก็ไม่ได้นะ โอเค เรายึดเมืองเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำนะครับ ไว้ เอาไว้ตรงนี้นะ
ตาฉันแล้ว
ที่สิบสองได้ไหม สิบสองได้ครับ
สิบสอง
เราสร้างไหม สร้างแล้วกัน โอเค เด้งออกนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปที่สองนะ เราจะยอมติดคุกนะ เรามีหลุมดำออกเกาะไหม โอ้ ผมลืมไป ผมไม่มี ผมไม่มีออกเกาะนะ
สิบสอง
ผมไม่มีออกเกาะนะ ผมลืมไปนะ
สร้างแลนด์
อะไรเนี่ย สอง เอ็ม ไม่เป็นไรครับ สอง เอ็ม ไม่เป็นไร
Double สอง
โอเคนะเขาดูดเรานะ ต้องขอบคุณเขานะ เฮ้ย แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดีดีดี ป้องกันออกว่าดี ยังไง เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห
สิบเอ็ด
อื้อหือ ขอบคุณแล้วกัน ต้องขอบคุณเขานะ ขอบคุณกัน ขอบคุณกัน
เจ๋งแล้ว
เฮ้ย แต่การป้องกันเขา ลองได้ไหม
เก้า สิบ ตาฉันแล้ว
ขายเมืองแล้วกันนะ ขายตรงนี้ได้ไหม ขายตรงนี้ด้วย ขายตรงนี้นะ โอเคไหม อ่ะ ขายเลย
ไม่นะ
อ่า ได้ไหมล่ะ
เก้า
มันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วมันก็ไม่ออกให้ด้วยนะ
เก้า
อืม งั้นเราจะจัดการไปตัวหนึ่งก่อนนะ
ตาฉันแล้ว
เก้าได้ไหม ต้องเสี่ยงครับ
เก้า
เก้าได้ครับ มาตรงนี้ครับ
อาณาเขตที่จะย้าย
เขาไม่น่ารอดนะรอบนี้นะ บอกเหมาะไปครับ บอกเขาสู้ๆอย่ายอมแพ้แล้วกัน โอเค
ยอด
<laughs> สายเตะเราไปแล้วนะครับ
Double
เอ้า
แปด
อันนี้ก็อยากตายเหมือนกันนะ เท่าไหร่มึงอะโดนเท่าไหร่ดูสิ
ยอด
อื้อหือ
ฮ่าฮ่า
โดนเหมาะๆไปนะเท่าไหร่อะ มีเจ็ด เจ็ดหมื่นเอ็มนะ มีเจ็ดแสน
มาเลยมาเลย
<laughs> ไปละ ปั่นประสาทครับ <laughs> อ้าว ตกลงผมมารีวิวตัวใหม่หรือตัวเก่าเนี่ย อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ อย่าลืมมา อ่า มาเที่ยวรอบโลกกันนะครับ ผมก็มีอีเวนท์เที่ยวรอบโลกกันนะ รางวัลล็อกอินหน้าลาเต้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูกัน ลาเต้ไม่น่ามีนะมีมีอะไรนะครับ โครา แล้วก็ส่งโคราสีทองนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืม พากันไปส่งนะครับผม อ่าพรุ่งนี้ผมน่าจะได้เพชรอีกหนึ่งร้อยเพชรนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ใครชอบผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ